ลูกน้องก็ตั้ง 7-8 คนแต่ไม่หิ้ว พี่เบิร์ตก็บังคับให้ผมต้องหิ้วมา ฮะ
นี่ก็คือบรรยากาศการเตรียมตัวนะฮะสำหรับนกบิน นะฮะ
เล้าใจมากอ่ะต้องขอบอกว่าเล้าใจมากนะครับสำหรับนกที่หนึ่งเขามีมูลค่าที่สูงสองคือก็ฝึกเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ฝึกซ้อมให้มันแบบบินแล้วกลับมาที่ขอนบินแล้วกลับมาที่ขอนด้วยเสียงของนกหวีด
และไอ้ตัวนี้จะบินยังไงฮะคุณวิลเล่
ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นลูกครึ่งค้างคาวมันจะมีหนัง
เดี๋ยวมันกระแทกเท้าข้างหน้าสองข้างโบ๊ะ
ปึ๊บปึ๊บหนังออกปึ๊บแล้วก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
ปีกมันจะบิน มา ไป เล่นกับลูกไป เอาละเดี๋ยวเราจะมีการปล่อยกี่ตัวพี่จ๋า หมดนี่เลยเหรอ2 4 6 8 ตัว โอ้ยตายแล้วคนละสองคนละสอง กลับมาหมดแน่นะพี่นะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ เอาลุยลุย ลุยลุย พี่ถ้าพี่จะพร้อมปล่อยแล้วค่อยบอกผมนะ เตรียมกล้องนะ
Record อยู่แล้ว record ตลอด
record ตลอดฮะ ใช้ซูมอ้าว
โบมานี่ลูกโบมา
โอ้โหตื่นเต้นอ้าวแล้วไอ้ตัวเล็กนี่คืออะไร
อ้าวนี่ไง อย่าเหยียบอย่าเหยียบนกอันนี้ของเขาเหมือนกันมาแล้วไง
ยัง มีเบสอยู่นู่น
ที่เขาบอกไงบอกว่าพอตอนเย็นปุ๊บเขาจะเป็นอย่างนี้
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ไปนู้นดีกว่า
เอาที่นกมันถนัดเดี๋ยวนะพี่นะ
ไปหนูไป
พี่พร้อมแล้วบอกนะ
พร้อม
ปล่อยลูก
เอาล่ะเอาแล้วเอาแล้ว พร้อมไหมพี่
ไปไปไป
ไป
ไป ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหเขาจับคู่กันสวยมาก
ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยสวิตช์แล้วสวิตช์เฮ้ยมันมาด้วยสิ ลุ้นไฮยาซินนะฮะไปเป็นคู่ฮะ
ไฮยาซินคู่
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยปั๊บมาแล้วฮะ มาแล้วนี่ ลุ้นไฮยาซินฮะ
อย่าดิพูดกันดิ
เราควรจะยืนอยู่ตรงไหนพี่ เอ้ยโอ้โห
เอ๊ะไอ้หนู
ไฮยาซินอยู่นี่
เฮ้ยมาแล้ว
ลงคอนลงคอน
หลงคอน
สวยลูก
อย่านะอย่านะอย่านะนั่นนั่น อย่าย่าอย่าย่า
เอาได้ครับ เดี๋ยวมันจะลงคอนใช่ไหม
อย่าย่า
มาแล้วมาแล้วดูด้วยครับ
อย่าย่า อย่าย่า
มา ใหม่จัด
ไม่จัด
ยังเบรกไม่เป็น
เพิ่งฝึกบินเมื่อวานครั้งแรก
บินว่าครั้งแรก
เฮ้ยเอ้ยจืดคอนมาแล้วคอน
อย่าย่าอย่าย่า อย่าย่า เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
มันเหมือนมันกลัวคนไม่
ใจเย็นฮะตัวนี้
เฮ้ยถอยมาหน่อยดีกว่า
กล้าลง
มา
ไอ้ทางนู้นถอย
อย่าย่า
เก่งรับดิ
ไป
อย่าย่าอย่าย่า อย่าย่า
ไม่กล้าลงเห็นปะ
อ่ะถอย
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังเลือกไม่ถูก
ถอยไป
แกยืนกลางเลย
อย่าย่า อย่าย่า เบาเบาเบา เบาลูกเบา
มาแล้วมาแล้ว
เบาหน่อยเร็ว
เฮ้ย
นี่ไอ้หนู
ยัง
นิ่งนิ่งนี่ไม่มีหาลงแน่
ลงแน่นะ
ยังเบรกไม่เป็น
ยังลงไม่เป็น
อายะ
เตรียมจับที่คอนไว้คอนสุดท้าย
ไอตัวนั้นมันเป็นนกคูฝึก ตัวเก่ง
อ๋อตัวนั้นครูฝึกเหรอ
ระดับประเทศเลย
เขาไล่ตามแบบว่า
ไล่ตามครับ
มาทางนี้
พาน้องบินไงเห็นปะ
อ๋อนี่เขาต้อนไง
ตอน
เขาต้อนไง
เขาตีวงให้ละเขาตีวงให้ละ
แกเลื่อยแผนลงเดี๋ยวก็ลงตาม มา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
อี
หลุนนั้นเนี่ย700,000ไม่ไปไหนละ
คือว่า
เฮ้ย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 
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เขาก็มีความสุขของเขานะเนี่ย
เขาก็ได้บิน โอ้โหเป็นณเดชน์เชียวเรียกยาย่า
มาละตีวง ไม่โบด
เฮ้ยมาเว้ย มา
มา เก่งไปแล้วมึงกลางๆเลย
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
มา นี่ลงเลย นี่ลงเลย
โอ้โหนี่
มันฝึกใหม่ครั้งที่สองในชีวิต
เฮ้ย ครั้งที่สองเหรอ
ครับ
เขาก็เล็งอยู่3รอบนะตะเกีย
ใช่
เหมือนตอนผมฝึกบิน
ตอนนี้เขายังเบรกไม่เป็น
เบรกเหมือนเขาอยากลงอ่ะแต่เอ้ยกูลงไงวะกูลงไงวะ
ใช่แต่ลงไม่ได้ไงคือแบบใช่ใช่
คือมันลงมาพอมันใกล้ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกเลยแบบเฮ้ยเร็วไปว่ะเลยดีกว่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แม่งเร็วไปเว้ยเลยดีกว่าเนี่ย
คือระยะมันยังไม่ได้คือนี่เพิ่งบินครั้งที่2งานนี้เลยเบิร์ตบอกว่า ทันมะจานทันมะ เออนะเดี๋ยวจะเอาให้ทัน
ใจทำด้วยอะไร
จริง
โอ้ยตายแล้ว
ใจทำด้วยอะไรนี่ปล่อยเลยอะ
คือ จริงๆแล้วอ่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คือต้องจริงๆแล้วมันต้องเป๊ะก่อนแล้วถึงจะออกงานได้แต่เนี่ยคือแบบ
อืม
เมื่อวานผมส่งคลิปให้ดู บอกได้แล้วนะบินคู่เลย
ไม่สนสักอย่าง
8 ตัวด้วย
โหแล้วแม่งโคตรเยอะตอนเขาออกเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นว่าเขาจับคู่ตั้งแต่ตอนออกเลยนะเขาเลือกของเขาเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะเรื่องเขาเองเลย
ไป แล้วมันก็จะเป็นคู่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 ตอนแรกไฮยาซิน2ตัวน่ะเขาบินคู่กัน
ใช่ครับแต่
สักพักหนึ่งกู
นก
landing เป็นกูไปก่อนนะ <laughs> อีกตัวหนึ่งไม่เป็นโอ้
ไม่เป็นแล้วนี่นกครูเขาก็อยู่กับครู
วนอยู่
ไม่นกครู เขาจะออกไปเพื่อไปเอาทุกคนกลับมาที่คอน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เวลาสมมติว่าน้องหลุดเงี้ยน้องหลงเงี้ยปุ๊บก็โยนเลยปุ๊บเขาจะดิ่งไปเลย
เขาจะพุ่งไปแล้วก็ไปประคองกลับมา
ใช่ดิ่งไปประคองกลับ
ซึ่ง ไอ้กิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นทุกวันเหรอ
ก็
เช้าเย็นก่อนไปทำงานเลิกงานมา
มันเป็นเหมือนกิจกรรมคลายเครียดอะครับ
พอบินนกเสร็จก็ไปเลี้ยงควาย
ชีวิต มัน เขาเลือกได้นะชีวิตแม่งเลือกได้นะคือแบบเฮ้ย
คุณเห็นควายข้างหน้าป่ะที่เขาเล่นปลักเขาอ่ะโอ้โหโคตรเพลินเลย
แม่ อันนี้
อ่ะหนู
ก็ทางเลือกชีวิตอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะได้ดูอีกหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวบินใหม่
ขอบคุณมากครับ
เอายัง
พร้อมแล้วบอก พร้อม เดี๋ยวนะพี่ปึ๊บโอ้โหเพื่อความสวยงามเพื่อความสวยงามนี่เท่ๆหล่อๆหล่อๆหล่อ
นับแล้ว
ไม่เอาลงไม่เอา
ๆหล่อๆเยี่ยม ไป
หนึ่งสอง
โอ้โห
มา
ถอย
มาลุ้นกัน
ทีนี้เราเอาถอยนะ
ถอย
กูไม่สนใจว่าภาพสวยไม่สวยกูเอานกกลับคอน
โอ้โหโอ้โห สวยงามสวยงาม มาเป็นคู่มาแล้วครับ
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเฮ้ยไฮยาซินแตกไปตวงแล้วนู่น
ไม่เป็นไรมาละหมดละ
จานเก่ง
มาแล้วอาจารย์เก่ง
ตัวอื่นไม่ต้องไปดูว่าดูไฮอย่างเดียว สกาเลตไอ้สามตัวนั้นมันเก่งแล้ว
สวยสวยสวยสกาเลตมาแล้ว
ไอ้สามตัวนั้นมันเล่นด้วยนะนั่นน่ะ
เฮ้ย
ใช่ครับ
เบ๊ะ
มา นี่ ลงหนึ่งแล้วเว้ย
โอ้มาแล้วหนึ่ง
มา โอ้โหเยี่ยมโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห โคตรหล่ออ่ะไฮยาซิน
มึงไปรับไอ้สกาเลตดิ เรียกรับให้ลงมือ คอปเตอร์
โอ้สวยอะสามตัว
โอ้โหสวยมาก
เน่
สวยมาก
เดี๋ยวลงไอ้มู เน่เน่ อ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห โคตรหล่อเลยว่ะ
โอ้ยปรบมือปรบมือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
สุดยอดว่ะ
พี่วิลลี่ไปหาซื้อลูกป้อนแล้ว
อันนี้นะประทับใจ
โดนเป่ามนแล้วโดนเป่ามน
ในกรงนะเอาพูดตรงในกรงนะไม่เท่าไหร่ ยังพออั้นได้พอเจออันนี้นะชีวิตนี่คือแบบ
โอ้โห
ไม่ได้แล้วว่ะ
กูต้องมี
กูต้องมีไม่ได้แล้วนี่คือสุดของชีวิตแล้วเนี่ยมันคือโคตรเทพอ่ะ
มา แบบว่าต้องถือว่า
เฮ้ยต้องขอบคุณมาก
Amazing Amazing พี่ Amazing ขอบคุณมาก
วันนี้นะพี่เก่งเข้ามาใกล้ๆวันนี้ต้องขอบอกเลยนะว่าต้องขอบคุณอย่างมากนะครับที่มาโชว์ทั้งที่มีอายุของนกในการบิน
มาพี่มาเนี่ย <laughs> 2 วัน
ฝึกบินแค่2 วันแล้วคุณก็กล้าปล่อยให้ผม
โอ
ก็
แต่ว่าเรารักกันมาก
้ย
วัด
ครับ
นะฮะต้องขอบคุณจริงๆ
ไปเลยวัดไปเลย
วัดไปเลยพี่ต้องวัดไปเลย
วัดไปเลย วัดไปเลยเพื่อรายการจะได้ออกมาสวย
จะ
คนที่เขาเลี้ยงนกพวกเนี้ยคุณคิดว่าเขาอยากจะมาปล่อยแบบนี้บ้างไหม ผมว่าทุกคนเลยนะ
ชอบครับแต่เขาเสี่ยง
ไม่กล้าครับ
นกมันแพง
นกมันแพง
ส่วนมากจะไม่ค่อยกล้าครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาสนใจอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมเรียนรู้อะไรเงี้ยก็ติดต่อพี่เก่งได้เลย
ได้ครับก็
ก็ช่วยฝึกให้
ใช่ครับ
ใน Facebook เก่งเหินฟ้าก็ได้ครับ
เก่งเหินฟ้า
ครับ
ซึ่งในระหว่างที่เราปล่อยไปเนี่ยมันเป็นโอกาสที่นกหลายตัวมันจับคู่
ครับ
และเราก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนเขาจะสุดท้ายไปมีไข่ด้วยกันอะไรต่ออะไรถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะ
ก็คือความสุขระหว่างทางครับ
ความสุขระหว่างทางเพราะฉะนั้น ข้อคิดสำหรับการเลี้ยงมาคอไม่ว่าจะชนิดไหน
ครับ
1มีความสุขกับเขาณวันนี้ก่อน
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับอย่าไปคาดหวังว่าจะต้อง
2คือ ได้ไข่
เกี่ยวกับผลผลิตอะไรไม่ต้องไม่ว่าคาดหวังครับ
คือหลายๆคนอาจจะคิดไว้ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามีนกมาคอในการลงทุนขนาดนี้แล้ว
ครับ
ถ้าได้ไข่และขายไข่ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เดี๋ยวก็กำไร
ครับ
ครับ
ถ้าคิดอย่างนั้นทุกข์ใจ
ไม่มีความสุขครับ
ทุกใช่ไม่มีความสุข
ไม่มี
ไม่มีความสุข
ทุกข์ใจมากกว่า
ความสุข ควรจะมาแล้วก็หากิจกรรมทำกับเขา
ครับ
กิจกรรมอันนี้แนะนำเลยนะผมบอกให้โคตรเท่มันยิ่งกว่าขี่ม้าอีกอะตอนนี้ผมมีความรู้สึกแบบ
ที่เลี้ยงนกไว้เนี่ยไว้จีบสาวอย่างที่ผมบอกสาวชอบ
เอาแล้วอะ น่ารักถ้านกเราขี้อ้อนเหมือนไอ้ไฮยาซินของคุณนะที่รับแขกนะ
ครับ ครับ
ผู้หญิงตาย
เราส่งคลิปไปดูทุกวันแหละครับ
จ้า
ดูทุกวันดูทุกวัน
พ่อขุนน้อย
นะขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
อย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็ notification นะครับวันนี้สุดจริงๆต้องขอบอกว่าเท่มากชอบอ่ะชอบเลยอ่ะ
จ้า
ตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วนะครับว่าผมรักกับการปล่อยมาคอบินแต่ผมก็มีนกที่อยู่ในใจของผมผมจะปล่อยบินแล้วนะครับพร้อมนะเตรียมตัวโอเคนะ
นี่ฮะ
ไปปุ๊บเดี๋ยวนกหวีดเป่ากลับเลยนะลูกโอเคป่ะ
นี่
วนรอบเดียวเองเลย
ฮะ
ไม่ใช่นก
อ้าว
โอ้ไม่ใช่
บินได้ป่ะบินได้ป่ะไม่ได้ลูก
ไม่ได้อ๋อไม่ได้ไม่ได้
โอเค
แหมโยนไปปั๊บเสียงแอ๊กเลยแล้วมึง